ค่ะทำมาไม่ใส่แมสคะ
เดินทางท่องเที่ยวสงกรานต์ให้ปลอดภัยสวมหน้ากากอนามัยนะคะนะคะ
ใส่แมสเลยค่ะ เออเข้ามาเลยค่ะ ใส่แมสค่ะ
ค่ะแมสเนาะ
ร้านของหัวค่ะอันนี้หมูกรอบแล้วค่ะ เจ๊เป็นยังลูกหลานมากะจะเอามาติดยายนะ เอาร้านนี้กันเนาะ เอาอันนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ ทำไมไม่ใส่แมสคะใส่แมสด้วยค่ะ
ค่ะ เดินทางท่องเที่ยวสงกรานต์ให้ปลอดภัยสวมแมสสวมหน้ากากอนามัยเนาะ ค่ะ นั่งนั่งรถด้วยกันสองคนต้องใส่แมสด้วยเนาะ
ต้องใส่แมสด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางปริญญาทรัพย์เจริญนะคะ กำนันตำบลช่องแคบค่ะ วันนี้ ก็ร่วมกับเจ้าที่ สาธารณสุขอำเภอพบพระนะคะ แล้วก็จิตอาสาเจ้าที่สภตำรวจอำเภอพบพระนะคะ แล้วก็อสทหาร ชลบนะคะ ทุกหน่วยงานร่วมบูรณาการนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี หกสี่ นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้จิตอาสาสถานีตำรวจภูธรพบพระนะคะมาได้ได้มาร่วมตั้งด่านจุดตรวจเทศกาลสงกรานต์ ค่ะขออนุญาต แนะนำตัว
อ่าดิฉันนะคะ นางสาวพีรการคีรีจิรกุลผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลพบพระนะคะ วันนี้ก็ได้มาตั้ง อ่าจุดบริการประชาชนช่วงวันสงกรานต์นะคะอ่าร่วมกับ จิตอาสาสถานีตำรวจภูธรพบพระนะคะ อ่าเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะ
ค่ะแล้วก็ช่วยกันรณรงค์ในการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วย
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะท่านผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
นะ เอ่ออันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องการขับขี่ปลอดภัยนะครับ เรื่องของการใส่หมวกกันน็อกนะครับเรื่องของการ คาดเข็มขัดนิรภัยครับ ขับขี่ปลอดภัยเราอย่าจะไปใช้ความเร็วที่สูงในช่วงเทศกาลสงกรานต์ แล้วก็ฝาก เรื่องการ เรื่องการขับรถนะครับอย่าใช้ความเร็วเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับอันนี้ฝากเป็นประชาสัมพันธ์นะครับขอบคุณมากครับที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าที่ตำรวจ จากพวกเราจิตอาสาของสถานีตำรวจภูธรขอบคุณมากครับ ถ้าตรงนี้ไหม